ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้โครงการปฏิบัติการอาหารแปรรูปมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ ก็เข้าร่วมกิจกรรมของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สาม เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตซุปครีมข้าวหอมสุพรรณบุรีเสริมไข่ผำนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในวันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นอยู่สองชนิดนะคะ ก็เป็นข้าวหอมสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งเป็นข้าวท้องถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็เป็นไข่ผำ ซึ่ง เกษตรกรในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผู้เพาะเลี้ยงไข่ผำแล้วก็อบแห้ง วันนี้ผลิตภัณฑ์ที่นำมาถ่ายทอดก็คือเป็นซุปครีมข้าว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ต่อยอดมาจากโจ๊ก ซึ่งจะผลิตจากข้าวอย่างเดียวก็พอเป็นซุปครีมข้าวก็มีการเติมครีมเติมนม แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการด้วยการเสริมไข่ผำ ซึ่งไข่ผำจะมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ซุปครีมข้าวเสริมไข่ผำก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ
อ่าวันนี้ก็ได้รับถ่ายทอดนะคะเป็นซุปครีมข้าวค่ะแล้วก็ใส่ไข่ผำไข่ผำของเราก็อ่าที่ชุมชนเราก็เลี้ยงด้วยค่ะก็สูตรของอาจารย์ที่ให้มาวันนี้คืออร่อยมากแล้วก็สามารถต่อยอดเอาไปทำขายได้ค่ะค่ะหลังจากที่เสร็จการอบรมนะคะก็คือแบบเป็นซุปครีมข้าวแล้วคือแบบเป็นสิ่งใหม่ที่กลุ่มเราอ่ะยังไม่เคยเรียนรู้เลยค่ะแล้วคือแบบ อ่าเป็นเหมือนนวัตกรรมอะค่ะที่สามารถแบบเก็บซุปเนี่ยไว้ให้ได้นานค่ะแล้วก็จะเอาไปต่อยอด ทำเป็นอ่าสินค้าในชุมชนค่ะ